สำหรับใครที่อยากเติม Robux ราคาถูกอยากได้ไอดีไก่ตันมาที่ร้านนี้สิครับ SmokeBux รับบริการเติม Robux รับกด game pass และผลถาวร และขายไก่ตัน อย่าลืมไปใช้บริการที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ SmokeBux เท่านั้นนะครับ เอาละฮะก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมชาว EDL Gamer ทุกท่านด้วยครับวันนี้ก็อยู่กันในเกม Blox Fruits อีกเช่นเคยนะครับวันนี้พี่ก็มี ID สุดโหดมาแจกฟรีครับเป็น ID เวลตันแล้วก็ชุดโหดมากเลยนะครับน้องๆสำหรับใครที่อยากได้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กระดิ่งในช่องพี่ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการแจกรหัสของช่อง EDL Gamer นะครับเพราะว่าพี่ทำคลิปแนวแจกรหัสเกม Blox Fruits เสมอมาเลยนะครับก็ติดตามไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับมี ID โหดๆแจกให้น้องทุกวันนะครับก็ติดตามไว้นะครับใครที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งก็กดให้ด้วยครับแล้วก็สำหรับผู้ติดตามใหม่ที่ยังไม่ได้กดให้พี่นะต้อง70 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยครับเยอะมากเลยนะครับก็ช่วยกันกดนะครับอันนี้ก็จะเป็นรหัสแจกฟรีนะครับสำหรับการแจกรหัสนี้ครับคอมเมนต์ให้ผลที่อยากได้มานะครับพี่จะให้1คนเลยนะครับต่อ1คอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ไหนโดนใจก็ได้รหัสไปเลยนะครับพี่จะยกให้เลยนะครับเพราะว่ารหัสนี้มันโหดมากครับพี่ก็ต้องขอดูเหตุผลที่อยากได้ไปครับอยากได้คนที่เอาไปดูแลและเล่นต่อนะครับไม่ได้เอาไปขายนะครับน้องๆครับก็เข้าใจพี่ด้วยนะครับโอเคครับสำหรับสิ้นเดือนนี้ใครสนใจจะติดต่องานโปรโมทเว็บซื้อขายไก่ตันก็สามารถทักมาได้ที่แฟนเพจส่วนตัวเลยนะครับเพราะว่าพี่รับโปรโมทอยู่นะครับแล้วก็จะหมดเขตสิ้นเดือนนี้นะครับของเว็บที่พี่โปรโมทอยู่นะครับก็ช่วยๆกันติดตามพี่ด้วยนะครับพี่จะได้มีงานเข้ามาเยอะครับพี่จะได้มีเงินนะตอนนี้เงินพี่ก็น้อยมากเลยนะครับทำ YouTube มาไม่มีเงินเก็บกับเขาเลยนะครับก็ช่วยๆหน่อยนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่คอย support กันเสมอมานะครับช่วยกันดูคลิปให้พี่มียอดวิวมีรายได้นะครับน้องๆครับขอบคุณทุกคนจริงนะครับสำหรับคลิปนี้พี่ก็มีรหัสมาแจกแค่นี้นะครับก็ทำตามกันนะครับกิจกรรมที่พี่บอกไปนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายนะครับน้องๆ